Selfie?
Selfie.
Yeah.
Oh, with you.
Selfie, selfie.
Oh. <laughs> ทุกคนนะนี่เป็นแท็กซี่ของบังกลาเทศที่อยู่ในสนามบินนะ บอกเลยว่าতোমার নাম কি
আমার নাম আলমগীর।
อารมณ์นี่
ইয়া,
สลามอะลัยกุม
ওয়ালাইকুম আসসালাম।
สลาม
এ মুসলিম?
তোমার নাম কি
হারুন।
ฮารุนอ๋อปาฮารุน
Yes. Muslim.
Yes, I'm Muslim in from Thailand. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับทุกคน
আলহামদুলিল্লাহ।
บอกเลยว่าที่นี่บอกว่าอบอุ่นมากนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ทาก้าแล้วนะฮะทุกคน บังกลาเทศ ครั้งแรกในชีวิต ออกจากอาเซียนนะฮะวันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แต่ก็เดี๋ยวเราจะมาแลกเงินกันนะฮะ บอกเลยว่าบรรยากาศเขาเนี่ย ทุกคนนี่คือสภาพตี 1:30นะฮะ ดูอะไรก็ไม่รู้คนเยอะมาก แล้วคือวุ่นวายผมรู้สึกเหมือนกับมีหมอกข้างในอะนะ ผมดูเหมือนกับมีหมอกข้างในทุกคนเห็นไหมในกล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าดูของจริงเนี่ยมันกับมันมีหมอกอ่ะแต่เราก็ไปแลกตังค์กันทุกคน ผมแลกมาจากไทยนะฮะ แลกมาจากไทยก็ประมาณ ผมแลกมา 2,500 บาท แล้วก็เรามาดูว่าได้เงินทาก้าเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมจะแลก ก็เป็นเงินดอลลาร์นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปแลกเป็นเงินทาก้ากันว่าได้เท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ก็ยังเปิดให้บริการนะทุกคน ตี 1:30แล้วนะฮะ ยังมีการให้บริการอยู่เยอะมาก แล้วก็เนี่ยคนก็ไปเปลี่ยนกันเยอะเลย เดี๋ยวเราไปตู้ตรงไหนดีทุกคนอาบังจ้องผมเยอะแล้ว <laughs> ตอนนี้อาบังจ้องจะเล่นผมอยู่นะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกันเลยฮะ คือทุกคนดูผมใส่เงินแบบ ไม่มีอันนั้นเนี่ย ไม่มีระเบียบเลยอะเพราะว่าผมรีบไง นี่นะครับทุกคนเป็นเงินดอลลาร์ที่ผมแลกมาจากไทยนะฮะ อันนี้ก็ประมาณ 2,500 บาท แต่ว่าผมถอดไป 3เหรียญเมื่อกี้จริงๆมันมี 73 ดอลลาร์นะฮะ แต่ว่าผมจะแลกเขาเนี่ยเพราะผมจะเก็บตังค์ไว้อีกนิดนึงนะฮะ เก็บไว้เหลือ เดี๋ยวผมจะไปแลกตังค์นะทุกคนอาบังก็รอผมอยู่ เดี๋ยวผมไปแลกเลย แล้วก็วันนี้ผมอาจจะต้องหาห้องพักเลยนะ เพราะว่าไม่เหมือนที่คิดไว้ทุกคน มันไม่เหมือนที่คิดไว้เพราะอะไร เพราะว่าผมไม่นึกว่าคนจะเยอะขนาดนี้ แล้วผมจะนอนยังไง ผมก็คิดว่าผมจะนอนยังไง นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปแลกตังค์กันนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะไปแลกตังค์ตรงนี้นะครับ ทุกคน ตู้นี้เลย ตู้อาบังนี้นะฮะ นี่เขาก็มีแบบว่าขนของพวกเนี้ยเขากลับมาไกลนะฮะ ก็เดินทางแบบเยอะมาก นี่ดูกระเป๋าไม่รู้กี่ใบอ่ะ สุดยอด เดี๋ยวผมจะไปนะฮะ It's okay to take? No take video here. No video here. I just want to exchange the money. Okay. นะครับทุกคนก็ 70 ดอลลาร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเงินทาก้าได้เท่าไหร่ ผมก็งงอยู่นะฮะ It's okay, right? <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรทำไมเขาจะไม่ให้ถ่ายว่าผมก็งงเหมือนกัน นั่นแหละ แต่ว่าผมจะไม่อยากเสี่ยงมากนะฮะ เพราะว่าผมกลัวเหมือนกัน ผมอยู่สนามบินมันไม่ได้ ไม่งั้นผมโดนแน่ ผมให้ผมออกไว้ก่อน เดี๋ยวจะอาจจะไม่มีปัญหา ให้ผมออกก่อนนะฮะ เขากำลังเปลี่ยนเป็นเงินทากานะฮะ ให้ผมมีแบงค์สีฟ้า สีม่วง สีน้ำตาลด้วย โอ้ ครบ นะฮะ Thank you. ที่ทุกคนได้ตังค์แล้วนะฮะ In Ali Hotel.
Ali Hotel Ali.
Jalali.
Ali International.
Yes, Ali International Hotel. ผมแบกกระเป๋าก่อน
দোস্ত।
อันนี้กระเป๋าแบบ
Selfie.
เซลฟี่
হ্যাঁ, ইয়া।
โอ้ with you. โอ้
Selfie, selfie.
<laughs> ทุกคนนะนี่เป็นแท็กซี่ของบังกลาเทศที่อยู่ในสนามบินนะ บอกเลยว่าতোমার নাম কি
আমার নাম আলমগীর।
อารมณ์นี่
ইয়া,
สลามอะลัยกุม
ওয়ালাইকুম আসসালাম।
สลาม
এ মুসলিম।
তোমার নাম কি
Harun.
ฮารุนอ๋อปาฮารุน
Yes. Muslim.
Yes, I'm Muslim in from Thailand.
আলহামদুলিল্লাহ।
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับทุกคน บอกเลยว่าที่นี่บอกว่าอบอุ่นมากนะฮะ เดี๋ยวเราก็รอรถทุกคนรถอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเราจองกับรถที่อยู่ในสนามบินมันจะมีแท็กซี่ทุกคนแท็กซี่ถ้าเรามาเนี่ยมันคือเขาจะเรียกเขาจะโบกมือเลยทุกคนแบบนี้เลยโบกมือเลย นะฮะแล้วก็แท็กซี่อยู่ข้างใน แล้วก็พอเราออกมาข้างนอกนะฮะจะบอกว่าเห็น เยอะมาก ทุกคนดูฝั่งนู้น โอ้โห คนเยอะมากไม่รู้ว่ามาทำอะไร นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่านี่เข้ามารอรถอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นรถสามล้อของเขาทุกคนคือเขาเรียกว่าริกชอนะฮะแล้วก็เป็นรถตู้ของเขาคือคนเยอะมาก ตอนนี้นะฮะเวลาตี 2จะบอกว่าคนยังเยอะอยู่เลย Yes.
This driver follow him.
Driver.
Yes.
โอเค
Okay.
โอเค Good. <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกับพี่เขานะ
Hotel Ali International.
โอเค โอเค
Follow him.
Thank you so much. โอเค ทุกคนไปกันนะฮะ กับพี่เขาทุกคนเดี๋ยวเราจะถามพี่เขาว่าพี่เขาชื่ออะไรนะฮะ เมื่อกี้ผมลองถามเป็นภาษาบังกลาเทศทุกคนสรุปคือเขาเข้าใจ โอเค ไป go go ทุกคนคืออากาศหนาวมากตอนนี้นะฮะ เราอยู่ที่หน้า สถานี ไม่ใช่สถานีดิ อยู่หน้าสนามบินนะฮะชาห์จาลานของดูทุกคน มีภาษาอาหรับด้วย มาตรฮัสรชาห์นะฮะจาลาน โอเค นี่ทุกคนบรรยากาศคือแบบหนาวมาก ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่องศานะ แต่ว่าคือถ้าสัมผัสด้วยตอนเนี้ยก็คืออากาศหนาวจริงๆทุกคน อากาศนี่แบบว่าโอ้โหดีมากดีมากเลยนะ แล้วคือตอนเนี้ยเวลาตี 2บ้านไทยเราทุกคนดู คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ คือแบบสุดจริงนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ เพื่อไปยังโรงแรมนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเช็คอินหรือเปล่าตอนนี้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ให้เช็คอิน ผมก็จะเอาอีกห้องหนึ่งเลย เพราะว่าผมจำเป็นที่จะต้องนอนจริง ๆ วันนี้ ผมนอนที่สนามบินไม่ได้จริง ๆ มันผิดคาดนะฮะ ผมนอนที่สนามบินไม่ได้จริง ๆ ทุกคน นี่นะทุกคนดู สนามบินของเขาทุกคน นี่นะ ผมว่ามันก็ <laughs> ยังไงอ่ะ ก็โอเคอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นรถก่อนนะฮะ โอเค This car. โอเค โอเค <laughs> thank you. ทุกคนเราขึ้นรถของเขานะฮะ โอ้ wait, wait.
ผมถอดกระเป๋าก่อนนะฮะรถของเขาคือแบบก็ค่อนข้างดีทุกคน ค่อนข้างที่จะโอเคนะ
কেমন
มาเลย
Mobile camera.
Yes, camera.
Mobile.
GoPro.
হ্যাঁ।
GoPro camera. Yes. তোমার নাম কি?
আমার নাম আব্দুল মান্নান।
আব্দুল মানাম।
জি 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 জি। তোমার নাম?
নাম কি? Abdul Kader.
Abdul Kader.
Yes.
You are, তুমি কি মুসলিম না?
Yes, I'm Muslim.
Muslim.
Yeah.
Your country?
Thailand.
Thailand.
Yes.
Thailand is a very nice.
Very nice, very nice นะบอกเลยว่าตอนนี้เราคุยกับเขาเนี่ยบอกเลยว่ายังไง คน บังกลาเทศเนี่ย friendly นะฮะ ดีมากเลยไม่เหมือนด้านในเนื้อเมื่อกี้แล้วผมแต่ก็อาจจะเป็นกฎของเขาเนาะที่ไม่ให้ถ่ายในสนามบินอะไรนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าผมผิดกฎอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆแต่ว่าพอเราออกจากข้างนอกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ดีมากทุกคนคนที่นี่ดีมากนะฮะนี่แค่เริ่มต้นวันแรกเท่านั้น วันอื่นๆยังมีอีกเยอะนะฮะเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาบีบแตรกัน สนั่นแล้วนะฮะ บีบแตรสนั่นเลย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับบังกลาเทศในวันนี้เดี๋ยว ผมจะกลับไปนอนที่ hotel นะฮะแล้วก็ ตอนเช้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราว่ากันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ไปดูที่ hotel นะฮะว่า เขาจะให้เราเช็คอินหรือว่ายังไง หรือว่าผมต้องซื้อห้องใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ